ทีมงานทนายตั้ม เดี๋ยวให้สัมภาษณ์อีกแป๊บนึงนะครับ
อันนี้พี่
ใช่ครับ
พี่กับพี่เหรียญยัง
พี่ตั้ม ไม่มาครับวันนี้
คดีของเราต้องการคัดค้านการประกันตัวสาเหตุเพราะอะไรครับเรากลัวอะไร
สาเหตุเพราะว่าผมคิดว่าทางผู้ต้องหาครับอาจจะทำลายพยานหลักฐานมีการเข้ามายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานครับมีการลบแชทและสมมุติถ้าได้รับการประกันตัวไปอาจจะทำลายพยานหลักฐานที่เป็นอุปสรรคต่อการนำผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
นอกจากเรื่องแชทแล้วเขาไม่เคยมีความพยายามอย่างอื่นในการแบบยุ่งเหยิงกับพยานของเรามีไหม
ก็มีการแบบข่มขู่เข้ามาค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีทั้งแล้วก็มีทั้งคลิปยืนยัน แล้วก็มีหลักฐานทางตรงนี้ด้วยค่ะ วันนี้ก็อยากจะขอร้องให้ทางศาลท่านรับพิจารณาตรงนี้ด้วย
ข่มขู่คือเขามีลักษณะการพูดจายังไงครับ
ข่มขู่ก็ ลักษณะการพูดจา
ที่ผ่านสื่อละค่ะที่เขาพูดนะว่าแบบจะทำแบบว่า เสียชื่อเสียงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คนที่ข่มขู่เป็นตัวเขาเองหรือว่าเป็นคุณอาเขาหรือยังไงอะคะ
ก็ ถ้าเป็นตัวเขาเองมันเหมือนตอนที่เมื่อวานนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์ทางข่าวมันเหมือนเป็นการแบบว่า ข่มขู่ทางอ้อมอย่างหนึ่งถ้าแบบถ้าคนดูลักษณะพฤติกรรมของเขาที่เขาแสดงออกทางภาษากายอะค่ะก็จะ มองออกว่า เขาไม่ได้เกรงกลัวการกระทำผิดของเขาเลยอะค่ะ
แต่ว่าตรงนี้หนูไม่ได้ขอให้สัมภาษณ์ยาวนะคะ เพราะว่าอยากทำเรื่องเอกสารให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวค่อยอัปเดตอีกที
อืม แล้วถ้ากรณีเขาได้ประกันตัวล่ะคะตรงนี้เรากังวลอะไรยังไงไหมคะ
ก็ความปลอดภัยด้วย คือเขาก็มีการข่มขู่มาแล้วอะค่ะความปลอดภัยมันก็สำคัญมากค่ะ แล้วก็พยานหลักฐานอีกมันก็มีหลายปากอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่แบบก็กลัวว่าเขาจะได้รับอันตราย
อืม
แล้วก็กลัวว่าเขาจะมาตามพวกทำลายหลักฐานหรือว่าสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาค่ะเพราะว่าเหมือนทางทนายตั้มก็ได้ปล่อยแบบว่าหลักฐานมาพอสมควรก็ไม่รู้ว่าทางนู้นเขาจะสร้างหลักฐานอะไรขึ้นมาตอบโต้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
ครับขอบคุณครับ
หลักฐานที่สามารถโชว์ได้ไหมครับ